ที่เห็นคลิปนี้ ขอให้ได้รับบุญกับพี่ฮายทุกๆคน เห็นยัง ฉันก็เห็นแล้วนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรช่วยบอกด้วย เอาแล้ว ตาดีได้ ตาร้ายได้ เอาแล้ว เอาแล้ว มีที่ล้วงไห ฉันก็เลยล้วงเห็นกันชัดไหม แทนแทนแทน ซูมมาใกล้ๆ ซูมมาใกล้ๆ ว้าย ฉันไม่บอกหรอกว่าเลขอะไร เพราะฉันมองไม่เห็นสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ไฮและทีมงานนะคะ ได้มีโอกาสที่มาบวงสรวงที่บึงโขงหลงเกาะดอนโพนะคะ ที่ปู่อือลือหรือว่าแม่ย่าแก้วกัลยาที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ก็นำทีมมาโดยพี่ไฮแล้วก็ลูกทีมอีกเยอะแยะมากมาย เราก็บวงสรวงให้กับพ่อปู่และแม่ย่า เอาพูดง่ายๆก็คือ เอ่อ ปู่นาคากับย่านาคีนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้ ขอให้ได้รับบุญกับพี่ฮายทุกๆคน แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ และวันนี้ได้มีโอกาสได้จุดธูปด้วย เออ นี่ไง เห็นยัง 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 ฉันก็เห็นแล้วนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรช่วยบอกด้วย หืม number three ตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์แน่ๆ number nine number nine แล้วก็อะไรอ่ะ อีกตัวอะไรอ่ะ อ่า number five ใช่ใช่ใช่ นี่ค่ะ ก็บวงสรวงหลายที่เลย เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูแต่ละที่แต่ละที่นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทำพิธี อ่า รับบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ อ่า นี่ก็จบพิธีแล้วนะคะ การจบพิธีนี้ก็คือเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าโปรยข้าวตอกดอกไม้นะคะ ก็วันนี้พี่ไฮนำทีมมาก็เพื่อมาบวงสรวงไม่ได้ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ เพื่อมาถวายบุญให้กับปู่และย่า แล้วก็อนุโมทนาสาธุ ขอเลยและขอด้วยนะคะ ขอสิ่งที่เราอยากได้ ขอให้เราสมปรารถนา การขอพรอย่าไปขอเยอะ เดี๋ยวเทพปวดหัว พูดง่ายๆเลยก็คือขอว่า ขอให้เรามีความสุข การมีความสุขนั้นมันมีความสุขทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เราประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเงิน งาน ความรัก หรือว่าสุขภาพมันรวมหมดแล้วนะคะ ถ้าขอเยอะขอแยะนะ โอ้ย เจ้าปวดหัว งง เพราะว่าไม่ได้มาขอเราคนเดียวไหม ขอกัน โอ้โห วันนี้เนี่ย ที่พี่ไฮมาเนี่ยนะคะ ที่ อ่า ที่ตรงนี้เกาะโพเนี่ยนะคะ ประมาณตั้งปรำพิธีประมาณ หกเจ็ด ปรำพิธี และที่สำคัญดูดีๆนี่ตอนนี้ อยู่ด้านหลังของปู่อือลือ เอาแล้วเขามีที่ล้วง เอาแล้วตาดีได้ ตาร้ายได้ เอาแล้ว เอาแล้ว มีที่ล้วงไห ฉันก็เลยล้วงเห็นกันชัดไหม แทนแทนแทน ซูมมาใกล้ๆ ซูมมาใกล้ๆ ว้าย ฉันไม่บอกหรอกว่าเลขอะไร เพราะฉันมองไม่เห็น อะไรอะ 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 อ่า โอเค number one กับ number six แน่เลยอะ ใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่เนาะ อันนี้เป็นอันว่าเสร็จพิธี แล้วเราก็เอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะฮะ บายสีทั้งหมดนะคะ จะมีบายสีปู่ มีบายสีเบิกทรัพย์ มีบายสีปากชาม มีบายสีเยอะแยะมากมาย เราก็มาถวายให้ปู่ ที่หน้าองค์ปู่นะคะ ก็มีความสุขกันไปนะคะทุกคนคะ อ่ะ ดูตามภาพกันเลย ขี้เกียจภาคและแค่นี้นะ อนุโมทนาสาธุค่ะทุกคนคะ ดูภาพกันไปพลางๆ
อันนี้ขุมทรัพย์
อ่า
ขุมทรัพย์ ได้
ต้องถวายใช่ไหม
ไปไหนอ่ะอ๋อมาถ่ายรูปก่อน
แล้วพี่ค่อยมามายืนมุมนี้ก็ได้แล้วให้
อ่า
สองสองครั้ง
อืม